อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา จากหนังสือคำตอบ สอง โดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล หัวข้อปุจฉาวิสัชนา เรื่องชีวิตและการงานตอนที่สอง ถาม ดิฉันซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ต ดิฉันกลัวว่าจะถูกโกง เลยบอกว่าให้ส่งของก่อนแล้วจะโอนเงินให้ เขาบอกว่าถ้ากลัวจะโอนมัดจำมาก่อนก็ได้ พอได้ของค่อยโอนที่เหลือ พอดิฉันโอนไปสักพักก็ติดต่อไม่ได้ เลยทราบว่าถูกโกงเงิน หนึ่งพัน บาท ดิฉันอยากจะแจ้งความ แต่มีคนบอกว่าให้ถือว่าฟาดเคราะห์ ตำรวจเห็นยอดเงินก็คงไม่ทำอะไร ไม่ตามเรื่องให้เสียเวลา เขาคงทำมานานมากเลยไม่มีใครจับตัวได้ และกล้าท้าทายไม่เกรงกลัวต่อบาป ดิฉันควรจะแจ้งความดีหรือไม่คะ ปกติดิฉันทำงานค้าขายทางอินเทอร์เน็ตระวังอย่างมากแต่ยังพลาด ตอบ สาเหตุที่เขาประกอบมิจฉาชีพเช่นนี้ได้นาน ส่วนหนึ่งคงเป็นเพราะผู้เสียหายทั้งหลายไม่คิดจะเอาเรื่อง เนื่องจากเห็นว่าเป็นเงินจำนวนเล็กน้อยไม่อยากเสียเวลา ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ อย่างที่มีคนแนะนำคุณเช่นนั้น การปล่อยวางไม่โกรธเคืองเป็นเรื่องดี แต่นอกจากการทำจิตแล้ว การทำกิจก็เป็นสิ่งสำคัญ เช่นการทำหน้าที่ต่อส่วนรวม กล่าวคือช่วยกันป้องกันไม่ให้มิจฉาชีพกำเริบ อันจะเป็นการสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้คนอีกมากมาย การแจ้งความเป็นวิธีหนึ่งในการทำกิจในฐานะพลเมืองดี แม้ว่าความหวังที่จะได้เงินคืนจะมีน้อยก็ตาม แต่อย่างน้อยก็ทำให้ตำรวจมีหลักฐานเพิ่มขึ้นในการดำเนินการกับเขาหากคิดจะทำ ถึงแม้ตำรวจจะไม่กระตือรือร้นก็ไม่ควรเสียใจ เพราะอย่างน้อยคุณก็ได้ทำสิ่งที่ควรทำแล้ว ถาม ชีวิตที่มีอยู่ขณะนี้เหมือนจนมุม ทำธุรกิจถูกโกง เป็นหนี้ธนาคารมาก ทำได้แค่ประคองชีวิตไปวันๆ ไม่มีเงินจ่ายเจ้าหนี้ อยากหนีให้พ้นพ้นจากโลกนี้ครับ ทำใจยากมาก ฟังธรรมะก็พอช่วยได้บ้าง แต่ก็เกิดความทุกข์ในใจเกือบตลอดเวลา ตอบ แม้จะเป็นหนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะถึงจุดอับหรือตีบตัน มีคนจำนวนไม่น้อยมีหนี้นับร้อยร้อยล้านบาท หรืออาจถึงพันล้านบาท โดยเฉพาะช่วงวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ แต่เขาเหล่านั้นไม่ท้อแท้ แม้กลายเป็นคนล้มละลาย แต่ก็สามารถพาตัวฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายมาได้จนทุกวันนี้สามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่และกลับมามีฐานะพอสมควร ถึงจะเป็นหนี้คุณก็สามารถดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขได้ตามอัตภาพ อย่าว่าแต่เป็นหนี้เลย มีหลายคนติดคุกเพราะต้องโทษนานนับสิบปี เขาก็ยังสามารถหาความสุขจากชีวิตในเรือนจำได้ ขอเพียงแต่ไม่หมดหวังท้อแท้กับชีวิต หรือจมปลักอยู่ในความทุกข์ พยายามมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน เผลอปุ๊บเดียวก็ได้ออกจากคุกเป็นอิสระแล้ว อาตมาอยากจะพูดว่าหนี้ไม่ได้ทำให้ทุกข์ แต่การแบกหนี้ไม่ยอมวางต่างหากที่ทำให้ทุกข์ เช่นเดียวกับก้อนหินจะใหญ่แค่ไหน หนักแค่ไหน ก็ไม่ทำให้ทุกข์จนกว่าจะเข้าไปแบกมัน หนี้มีไว้เพื่อชำระ ไม่ได้มีไว้ให้แบก ถ้าลองปล่อยวางมันจากใจบ้าง คุณจะรู้สึกเบาสบาย พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องใช้หนี้ เมื่อมีหนี้ก็ควรชำระ แต่ชำระได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น อย่ามัวกังวลว่าหนี้ยังเหลืออีกมากมายแค่ไหน นั่นเป็นเรื่องอนาคต หากมัวพะวงหรือแบกมันไว้ตลอดเวลา คุณจะเหนื่อยและหมดแรงได้ง่าย ถาม ดิฉันมีความทุกข์ใจเรื่องการทำงาน เจ้านายของดิฉันมีหลายระดับและเขาไม่ชอบการทำงานของดิฉัน ขัดขวางการทำงานและความก้าวหน้าทุกรูปแบบ สาเหตุของความเกลียดนั้นดิฉันไม่อยากจะหาเหตุ ดิฉันบริการทุกคนทุกฝ่าย ขอเพียงประโยชน์เกิดกับคนส่วนมาก ซึ่งเป็นคนในชุมชนและหมู่บ้านของดิฉัน แต่มันก็ยิ่งเลวร้าย เขาเริ่มสนับสนุนงบประมาณในส่วนงานของดิฉันลดน้อยลง ตัดโครงการที่มีประโยชน์ต่อคนส่วนใหญ่ ดิฉันจึงตัดสินใจที่จะย้ายสถานที่ทำงาน ขอย้ายไปพื้นที่อื่น เพราะปัญหาคงเกิดจากดิฉันเป็นส่วนใหญ่ ทั้งที่สถานที่แห่งนี้คือบ้านเกิดของเรา แต่เราก็พัฒนาต่อไม่ได้แล้ว เพราะเจ้านายไม่สนับสนุน และยิ่งทำร้ายชุมชน ตอบ การย้ายสถานที่ทำงานเพราะเชื่อว่าจะช่วยทำประโยชน์แก่ผู้อื่นได้มากขึ้นนับเป็นเหตุผลที่ดี แต่คุณควรรู้ให้ชัดเสียก่อนว่าเจ้านายเกลียดคุณ หรือไม่พอใจคุณเรื่องอะไร เขาไม่ชอบการทำงานของคุณ หรือว่าเป็นเพราะเหตุอื่น ถ้าหากว่าปัญหาส่วนใหญ่อยู่ที่ตัวคุณ คุณก็ควรจะรู้ชัดว่ามันคืออะไร หาไม่แล้วแม้คุณย้ายที่ทำงานก็อาจเจอปัญหาเดิมๆอีก นั่นหมายความว่าการย้ายที่ทำงานไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเลย ถาม ถ้าบุคคลที่มีบุญคุณต่อเราเป็นผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อการงานและหน้าที่เราควรปฏิบัติอย่างไรต่อบุคคลนั้น ตอบ เราควรมองและปฏิบัติต่อเขาอย่างแยกแยะ คือส่วนที่ดีหรือบุญคุณของเขาที่มีต่อเรา ก็ควรสำนึกรู้คุณและตอบแทนคุณเขาเมื่อมีโอกาส สำหรับส่วนที่ไม่ดีของเขาก็ไม่ควรเห็นดีเห็นงาม หากสามารถท้วงติงได้ก็ควรทำ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือไม่ให้เขาถลำไปในทางเสื่อมหนักขึ้น ข้อนี้รวมถึงว่าเมื่อจะตอบแทนบุญคุณเขาก็ควรตอบแทนในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่ส่งเสริมให้เขาทำผิดมากขึ้น หรือตามใจเขาในทางที่ไม่ถูกต้อง ความดีจะเป็นความดีอย่างแท้จริงได้ก็ต่อเมื่อส่งเสริมให้ชีวิตจิตใจเจริญงอกงาม ความดีที่นำไปสู่การทำความชั่วย่อมไม่ใช่ความดีที่แท้จริง แม้บางคนจะเรียกว่าความกตัญญูก็ตาม ปุจฉาวิสัชนาหัวข้อการเรียนการศึกษา ถาม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าอาชีพที่เลือกนั้นเหมาะกับเรา ควรพิจารณาประเด็นไหนบ้าง ในการเลือกหัวข้อวิทยานิพนธ์ เราจะเอาหัวข้อวิทยานิพนธ์มาช่วยในการพัฒนาจิตใจของเราอย่างไร ผมเรียนวิศวะไฟฟ้าไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับคน หรือไปอาสาช่วยใครเลย ตอบ ควรดูที่ความชอบและความถนัดของคุณ สองอย่างนั้นมาด้วยกัน ถ้าคุณชอบอาชีพใดคุณก็จะมีความสุขในการทำอาชีพนั้น ความเพียรที่ตามมาจะช่วยให้มีความถนัดและเชี่ยวชาญในอาชีพนั้น หากยังไม่รู้ว่าชอบหรือถนัดเรื่องใดควรทดลองทำหรือคลำทางดู ถ้าไม่ท้อแท้หรือล้มเลิกกลางคัน คุณย่อมพบความชอบและความถนัดของตัวเองได้ในที่สุด ถาม จะทำอย่างไรเมื่อจำเป็นต้องเรียนวิชาที่ไม่ชอบและไม่ถนัด ตอบ ความไม่ชอบกับความไม่ถนัดมักจะมาด้วยกัน เมื่อไม่ชอบก็เลยไม่สนใจไม่อยากเรียน จึงไม่ถนัดในวิชานั้น ขณะเดียวกันเมื่อไม่ถนัดทำได้ไม่ดีก็เลยไม่ชอบวิชานั้น ทีนี้จะทำอย่างไร ก็ต้องเริ่มต้นที่ปัญหาใดปัญหาหนึ่งก่อน เช่น ถ้าไม่ถนัดวิชาใดก็ต้องใส่ใจเรียนวิชานั้นให้มากขึ้น รวมทั้งหมั่นทบทวนและขยันทำแบบฝึกหัด ยิ่งทำความถนัดก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ทำให้ผลการเรียนดีขึ้น เมื่อทำแล้วได้ผลดีทั้งในแง่ของความรู้ความเข้าใจ และเกรดที่ออกมาก็จะชอบวิชานั้นในที่สุด อยากให้ตระหนักว่าความถนัดไม่ได้เกิดขึ้นมาเอง หรืออยู่ได้ลอยๆ แต่อาศัยการฝึกฝนหรือความเพียรพยายามอย่างสม่ำเสมอ แม้แต่นักดนตรีที่เก่งหรือนักฟุตบอลที่สามารถก็ต้องฝึกฝนทุกวัน อยากจะเพิ่มเติมว่าในช่วงแรกแม้จะขยันเพียงใด ผลการเรียนอาจจะออกมาไม่ดีเพราะไม่ถนัด แต่อย่าท้อถอย อย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เก่งกว่า เพราะจะท้อได้ง่าย ถ้าจะเปรียบก็ควรเปรียบกับตอนที่คุณไม่ขยัน หากขยันแล้วผลออกมาดีกว่าเดิมก็ควรพอใจและภูมิใจ หากทำใจอย่างนี้ได้ก็จะมีกำลังใจพอที่จะทุ่มเทความเพียรยิ่งกว่าเดิม ขอให้แน่ใจว่าเมื่อขยันไม่หยุดก็จะเรียนได้อย่างเข้าใจมากขึ้น ทำแบบฝึกหัดได้ดีขึ้น และผลการเรียนจะดีขึ้นตามมา ในที่สุดความไม่ชอบก็จะลดลง จนบางทีอาจกลายเป็นชอบก็ได้ กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอนจากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์